ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
ชาลีลงรูปทะเลพัทยาทำ fc แห่แซวทะเลพัทยาหวานเจี๊ยบ ก็เรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่มีโมเมนต์ให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินอย่างต่อเนื่องแบบไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนุ่มแน็กชาลีกับติ๊กต็อกเกอร์คนสวยชาวจีนนามว่าขุยอัน ที่ตอนนี้นะคะความสัมพันธ์เนี่ยกำลังพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆ มาพักหลังๆนะคะทั้งคู่เนี่ยจะขยันหยอดหวานผ่าน ซี ซี ที วี ออกมาให้แฟนด้อมเนี่ยยิ้มตามกับความน่ารักของพวกเขาค่ะกับโมเมนต์ก่อนหน้านี้นะคะที่ทำเอาแฟนด้อมเนี่ยซูดกันหนักมากเมื่อขุยอันเนี่ยออกมายอมรับออกเดททานข้าวกับชาลีแต่ว่าไม่ได้ไปในวันที่แฟนๆเนี่ยคาดเดาเพราะว่าวันที่ทุกคนคาดเดา ซี ซี ที วี เขาไม่ได้มาแต่เขามาในช่วงเวลาอีกวันตอนนั้นทุกคนเนี่ยอยากรู้เรื่องของฉันจนดูบ้าคลั่งไปหมดเลยจริงๆเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปแค่เราเนี่ยไปทานข้าวด้วยกันฉันไม่จำเป็นต้องปิดฉันสามารถบอกทุกคนได้แต่ทุกคนดูตื่นเต้นเกินไปฉันเลยไม่อยากบอกรอให้ทุกคนใจเย็นๆเรื่องแบบนี้เนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปต้องใช้เวลา
Kuian just and Xinghe two people go to Chiang Mai. Kuian say no in B K K no. 嗯，ไม่
เขาบอกว่าทุกคนเดาผิดหมดเลย เขามาแล้ว แต่ไม่ใช่วันที่พวกเธอเดา เขามาในช่วงเวลาอื่นค่ะ ตอนนั้นทุกคนบ้า คลั่งกันมากเลย รู้ไหม จริงๆ เรื่องพวกนี้ สามารถบอกทุกคนได้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แค่มากินเขาด้วยกัน แต่ทุกคนตื่นเต้นเกินไป เลยไม่บอก ปล่อยให้ทุกคนใจเย็น ลงก่อนค่ะ
อู้ C C T V
แต่บรรยากาศช่วงนี้ดีมาก ทุกอย่างสนุกมากเลยค่ะ
Happy happy.
ฉันเห็นว่าเมื่อวานเขาก็เล่นเยอะมากเหมือนกันค่ะ
Right.
จริงๆ แล้ว ถ้าทุกคนอยู่ในบรรยากาศที่ดี เราก็สามารถเล่นกันอย่างสนุกสนานได้ และจะมีวิดีโอน่ารักน่ารักและตลกตลกเยอะมากเลยค่ะ
แหมแหมแหมได้ฟังแบบนี้เนี่ยทำ fc หัวใจฟูค่ะ และล่าสุดนะคะก็ทำเอาด้อม สามเค เนี่ยไม่ต้องพักกันอีกแล้วค่ะ เมื่อหนุ่มแน็กชาลีลงรูปทะเลพัทยาพร้อมกับส่งจูจุ๊บโดยแน็กชาลีนะคะได้มาเคลื่อนไหวลงคลิปผ่านทุกช่องโซเชียลนะคะ ซึ่งชาลีเนี่ยมาในลุคเสื้อฮาวายสีเขียวน้ำทะเลบอกเลยว่าหล่อมาก โดยคลิปแรกนะคะเป็นคลิปขณะกำลังนั่งรถนะคะ ยิ้มหวานออกจากคูบอลพร้อมกับส่งหัวใจ mini heart แต่งานนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าส่งใจให้สาวพัทยาหรือเปล่านะ และคลิปต่อมานะคะก็เป็นคลิปที่ชาลีเนี่ยกำลังเดินอยู่ชายทะเลแล้วก็พูดขึ้นว่าไปหาปลากับพี่ไหมจ้าพร้อมกับส่งจูจุ๊บแหมแหมแหมก็ไม่รู้ว่าจะหวานไปถึงไหน จูจุ๊บตั้งแต่คูบอนไปจนถึงพัทยาก็ไม่รู้ว่าซ้อมจูจุ๊บใครหรือเปล่า หลังจากคลิปนี้นะคะได้เผยแพร่ออกไปก็ทำเอาแฟนด้อมเนี่ยกระโดดขึ้นเรือพายต่อไม่รอแล้วนะแต่เข้ามาแซวในความคลั่งรักของชาลีมากมายนะคะรวมไปถึงแม่จีนที่เข้ามาแซวว่าทะเลหวานไหมชาลีแล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามาแซวมากมายนะคะอาทิเช่น จูบไปพันกว่าครั้งแล้วครับแม่กลับมาเบาหวานถามหาแน่ๆแม่ไปหาปลาหรือไปหาสาวปลาจีนหรือปลาไทยอ่ะถ่ายรูปกับคลิปสวยๆมาลงเยอะๆนะขอรูปคู่แม่ค้าลูกชิ้นหน่อยหวานเจี๊ยบเลยนะช่วงนี้ฝึกส่งจุ๊บเก่งนะคุณชาลีแหมแหมแหมไปพัทยารมดีเชียวหวานเจี๊ยบหายทะเลหวานทั้งหาดนั่นซ้อมจุ๊บใครหรอเติมเต็มปอดแล้วบอกว่าน่ารักอ่ะจะส่งจุ๊บให้เรือทุกลำไม่ได้นะพายไม่ถูกละเรือเยอะหลายลำเลยครับกว่าฟ้าจะมืดจุ๊บไปหมื่นกว่าครั้งได้จุ๊บตั้งแต่คูบอลยันพัทยาทะเลหวานออกเรือได้อีอีแหมไปถึงพัทยาจะจูจุ๊บอย่างเดียวแหมหวานเจี๊ยบสู้ๆนะพัทยาหวานเจี๊ยบ
ไปหาปลากับพี่ไหมจ๊ะ ไปหาปลากับพี่ไหมจ๊ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ